สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มีคนไปช่วยยายเกี่ยวหญ้าด้วย <laughs> ดู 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 สามตัวนี่คุณยายกำลังเกี่ยวหญ้าอยู่เลย เกี่ยวหญ้าไปให้วัวนะคะ นี่ไงคนสวนนี้คนน้องจีน่าอยู่ตรงนี้ <laughs> แล้วก็ไก่อีกมากมายหลายตัว <laughs> ธรรมชาติจริงๆ <laughs> อ้าวมันขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย นี่ นะขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่ ใช่ นี่แพนด้าอย่าไปกัดอย่าไปกัด ห้ามไปกัดจีน่านะไม่ได้นะ โดนตีนะจะบอกให้นะลงไป ไม่ได้นะห้ามนะ นี่ไก่ด้วย ตัวแค่นี้ก็แสบนะเนี่ย กัดไก่ไป2ตัวแล้วจ้า กัดไก่ตายไป2ตัวแล้วเนี่ยพวกเนี้ยธรรมดานะเนี่ย ไม่ต้องขึ้นมาเลยไม่ต้องขึ้นมาเลยลงไปเลยไม่ต้องเลย คิดจะมาแกล้งพี่จีน่าแล้วไม่ได้หรอก ลงไปเลย พวกแสบเนี่ย ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลยไม่ต้องไปกัดพี่จีน่าเลยนี่ชอบเงี้ย นี่เนี่ยนี่เนี่ยดูปุยไฟนี่ใส่ไม่ดีเลยคิดจะไปกัดพี่จีน่าเหรอ นี่ไงพี่จีน่า ปุยไฟ กัดพี่ไม่ได้นะ ไม่ได้นะออกไปก่อน ปุยไฟ ไปเลย ไม่ให้กัด ตีนะตีนะแม่ตีนะ แม่ตีนะดูสองตัวตัวนี้ไปออกไปออกไป ออกไปออกไปโอ๊ย กัดขาเหรอนะกัดขาด้วยเหรอ คิดจะกัด จ๋า นิสัย ไม่ชอบกัดจีน่าปะ ฮะ ดูมันจะทำอะไรดูมันทำอะไร ดูมันจะปีนนะ ปีนไงมันนะมันขึ้นได้ไหม ไม่ได้เดี๋ยวปุยฝ้ายมันปีนนะใช่ไหม ปุยฝ้ายมันปีนนี่คิดจะกัดน้องใช่ไหม จะกัดจีน่าใช่ไหมแม่ไม่กัดหรอก แม่ไม่กัดเลยแม่ไม่กัดจีน่าเลยนิสัยไม่ดีเลย ดู ดูอู้บน ไม่ต้องเลย ยูคิดจะกัดพี่เลย นี่ทางให้หรอก ดูมันดูมัน นะครับลองทำ จีน่าบนนะ